ทรายขอบคุณท่านในห้างวินัยวีระพุชงนะครับเพื่อการ
ไม่ยอมนะครับอาวุธมวยนะถือว่าจุกจิกนะครับ
จะชกกันในศึกเพชรยินดีของเราครับ 12 มิถุนายนครับในพิกัดน้ำหนัก 72 กิโลกรัมที่สนาม
ผลกันมาครับ
โอ้โหอ่ะนี่ครับแหมอดใจรออีกนิดเดียวครับมาประมาณ2 เดือนสจารุวรรณครับ นี่ครับ นี่โอ้โหเสียบเข่า หมิงเอี้ยวเอี้ยกรุ๊ปจำกัดจิวเจิ้งพร้อมด้วยสุกายะน้ำมันนวดสมุนไพรต้นตำรับสมุนไพรไทยสูตรเย็นน้ำมันนวดสมุนไพรสุกายะ
เขาเลยนะครับเจาะยางหนักหมัดแรงไหนก็พยายามจะกดแขนเอาไว้ไม่ยอมให้เพชรสีดำนั้นขึ้น
อ่ะนี่ครับ โอ้ยขวาติดบังเพชรอาวุธมาเพชรตัดโอ้ยศอกครับ ว่านี่ครับ ดูครับแม่จับเค้นลงมาเค้น ยัดไส้เข้าไปครับโอ้โห
เดียวครับแต่ว่าลูกเตะขานี่หนักมาก เตะขาซ้ายเอามาสวนมา
แอนตาซินชนิดเม็ดไดฟิลีนเบนด้า500ยาธาตุน้ำขาวไทยนครรวมถึงดีออกไซด์แล้วก็รางวัลจากแอนตาซินครับเหมือนเดิมครับเตะก้านคอศอกกับเข่าลอยครับแอนตาซินมอบให้ 10,000 บาทจระเข้ฟาดหางนี้รับไปถึง 30,000 สนุนศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอดพร้อมด้วยยาดมตราไผ่คู่คนสวยมีไว้ดูไผ่คู่มีไว้ดมกาแฟดีเซเว่นดีเข้มโดนจนหยดสุดท้าย
นี้แหละครับโต้คืนหนักๆแรงๆไหนก็ยังกดแขนนะครับยกนี้พยายามจะกดแขนแล้วก็ตั้งกำแพงเอาไว้ ความเก่าแล้วครับของเพชรอาวุธดูจังหวะกดแขนไล่แขนไม่ยอมให้ขึ้นบนง่ายๆแล้วนะครับยกนี้ขยับเข้าไปเพชรนาคาก็ไม่สนนะครับเสียบไปเรื่อยยกไปเรื่อยเหมือนกันครับ
นะคู่นี้นี่ ใช้พละกำลัง
เดินช้าไม่ได้ครับเดินช้าโอ้ยโอ้โหดูครับมาแบบนี้แม่จะมีช็อตสวยๆให้เห็น
นะครับต่อยหมัดออกแข้งเตะแล้วก็ตั้งกำแพงเอาไว้เพชรอาวุธดูนะครับในพยายามจะกดแขนเพชรนาคาไม่สนนะครับเบียดเข้าไปปล้ำในเริ่มจะกระทุ้งได้หนักๆนะครับรูปร่างมันใหญ่กว่าด้วย
เลยครับนอกกับในครับเอานอกเตะเตะมาเตะเป็นโอเตะกระสอบเลยครับเอาไหนยัดไป โอ้โห
ดร.พงศ์วิเศษไพฑูรย์รองประธานอาวุโสเครือเจริญโภคภัณฑ์บริษัท CPF Global Food Solution จำกัดมหาชนผลิตภัณฑ์สุคนโทร 02-800-8000 บริษัท CP เมจิจำกัดผลิตภัณฑ์นมเมจิเจียไตผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยตรากระต่ายขอบคุณ GSV มวยไทยและ
หมัดออกแข้งแล้วก็จะปล้ำใน เริ่มจะกระซวกได้เหมือนกันมาดูว่าเพชรอาวุธพยายามจะกดแขนไล่แขนแทงแล้วก็คาไว้
ครับมาอาจจะอ่วมแข้งครับซ้ายเอาไม่มีบวกศอกวงในงัดศอกมาครับเอาตีได้ไหมเหลืออยู่มาแต่งตัวนานไปนิดนึงอะครับเพชรนาคา
ว่ากันต่อลงทุนกันใหม่ครับเพชรนาคานี่ครับซ้ายนี่ครับกำปั้น ไม่สนอยู่แล้วครับมาลูกศิษย์ของยอดมวยใจเพชร
เดินเหมือนเดิมครับหน้าเดียวอยู่แล้วครับหน้าบ้านแขวนป้ายรับจ้างตีเข่า24 ชั่วโมงอ้าวเริ่มจะมา
โอ้ดูครับมาเอามาหาตัวแม่อยู่ใกล้ๆกันครับตอนนี้
เอานะครับเดินชนตลอดด้วยนะครับไม่ถอยแล้วนะครับมีศอกนำไปก่อนแล้ววงในโอ้โห
น้ำจิ้มคุณภาพรสเด็ดจิ้มกับอะไรก็อร่อยสุกายะน้ำมันนวดสมุนไพรต้นตำรับสมุนไพรไทยสูตรเย็นน้ำมันนวดสมุนไพรสุกายะสั่งซื้อโทร 02 016 000 9 ยาดมตราไผ่คู่คนสวยมีไว้ดูไผ่คู่มีไว้ดมกาแฟดีเซเว่นดีเข้มโดนจนหยดสุดท้ายขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับตอนนี้สงครามเข่าเลยนะครับยกนี้สถานการณ์นี้ถือว่าชิงดำอย่างที่บอกนะครับเพชรอาวุธเองก็ไม่ยอมเหมือนกันพยายามจะกดแขนไล่แขนแล้วก็แทงสู้โอ้แทงได้เจ็บๆด้วยนะครับเพชรนา
อ้าวซ้ายเกี่ยวได้โอ้โหคืนด้วยเข่าครับอ้าวกดแขนกระตุกมาที
โอ้ยนี่เอาคืนครับ
ถือว่ายังใกล้เคียงกันเลยนะครับอะไรก็ยังเกิดขึ้นได้ครับมาถึงตอนแทงสวยๆขยับเข้าไปโอ้โหเพชรนาคาโต้คืนด้วยเข่าซ้ายเบียดเข้าไปจังหวะ
มาได้กำไรกลับมาครับคว้าชัยไปนะครับเป็นผู้ชนะแก้มือล้างตาได้ครับเพชรนาคา ศิษย์เจริญทรัพย์ชนะคะแนนเพชรอาวุธ ส.จารุวรรณแบบสุดมันเลย